คุณผู้ชมครับเป็นกระแสร้องกันระงมนะฮะมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปมเรื่องของค่าไฟฟ้าที่ออกมาแล้วแพงเหลือเกินนะครับใครได้ยินแบบนี้แล้วทำอะไรอยู่นะฮะวางลงก่อนแล้วก็รีบมาดูขมวดปมข่าวเพราะวันนี้นะครับเราเอามาให้ดูกันชัดๆนะครับว่าข้อเท็จจริงแล้วก็การชี้แจงของทางการนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรทำไมค่าไฟถึงแพงรวมไปถึงช่วยเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นั้นแท้จริงแล้วช่วยได้มากน้อยแค่ไหนติดตามเพิ่มเติมกับคุณนุ่นได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเทคค่ะเรียกได้ว่าหลายคนเดือดร้อนแล้วพอมีคนโพสต์คนหนึ่งเนี่ยหลายคนก็มาคอมเมนต์บอกเป็นเหมือนกันโดนเหมือนกันเจอเหมือนกันนะคะยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนด้วยเนี่ยใช้ไฟกันเยอะเลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ความเดือดร้อนของประชาชนก่อนเลยนะคะหลายคนโพสต์มีท่านหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตแบบเดิมทุกอย่างเลยนะแต่ปรากฏว่าเขาจ่ายค่าไฟแพงกว่าเดิมสองเท่าปกติเดือนละเก้าร้อยแต่เดือนนี้ปาไป
อ่า ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทคำถามที่เกิดขึ้นก็คือมันมาจากอะไรในเมื่อฉันมีพฤติกรรมแบบเดิมอ่ะฉันก็ไม่ได้ใช้ไฟเปลืองขึ้นทำไมมันแพงขนาดนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ได้รับผลกระทบท่านนี้คือคุณชลิดาอภิบาลภูธรหรือคุณอ้อคุณอ้อบอกว่าคุณอ้ออยู่คอนโดในจังหวัดนนทบุรีตกใจเลยค่ะพอเห็นค่าไฟเดือนนี้เพิ่มเป็นเท่าตัวปกติจ่ายเดือนหนึ่งประมาณเก้าร้อยใช้ไฟไปสองร้อยกว่าวัตต์แต่เดือนนี้พุ่งสูงไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทจำนวนไฟที่ใช้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปด วัตต์ที่ตกใจคือเราใช้ไฟเท่าเดิมภายในห้องพักก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ไม่กี่อย่างก็เลยแปลกใจทำไมเพิ่มเบอร์นี้เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบและช่วยเหลือหน่อยเดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมจากคุณอ้อกันค่ะ
ก็คือสี่ทุ่ม
ค่ะ
ปิดก็คือเจ็ดแปดโมง
อา
กลางวันก็คือพัดลมอย่างเดียว
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นก็มีแค่ตู้เย็น
อืม
ทีวีไม่มี
ค่ะ
ค่ะคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ใช้
อืม
ไม่ใช่แค่เรานะคะคือบ้านเพื่อนหรือบ้านพี่บ้านน้องเราที่อยู่ต่างจังหวัดก็ขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเพราะอะไร
อืม
อยากให้ตรวจสอบหน่อยนะคะฝากผ่านทางสื่อมวลชนนะคะตรวจสอบให้ด้วยว่าเอ่อเกิดจากอะไรแล้วก็ออกมาชี้แจงให้ประชาชนเขาได้รับทราบหน่อยว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
หรือเป็นไปได้ก็ จะช่วยเหลือประชาชนช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันที่ลดค่าไฟอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอยากจะให้ช่วยเหลือตรงนี้สักนิดนึง
ควรมีมาตรการเยียวยาประชาชน
ใช่ให้มากกว่านี้เพราะตอนนี้คือ มันแย่ไปหมด
นอกจากคุณอ้อแล้วนะคะที่จังหวัดชัยนาทชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบเรื่องค่าไฟเหมือนกันชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าแม้รัฐบาลจะออกมาตรการมาช่วยลดค่าไฟลง สามเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วแทบไม่ได้บรรเทาอะไรเลยชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าช่วงที่รัฐบาลขอความร่วมมือให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก็เข้าใจแหละว่าพออยู่บ้านมากขึ้นก็ใช้ไฟมากขึ้นแต่อยากถามกลับรัฐบาลด้วยเช่นกันว่าเมื่อชาวบ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วรัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนจากค่าไฟที่แพงยังไงได้บ้างเพราะไอ้ลดค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกได้คำเดียวว่าแทบไม่เห็นประโยชน์เลยค่ะ
จะช่วยเราได้ขนาดไหน เพราะว่าไฟเนี่ยมันขึ้น อย่างเดือนก่อนนู้นน่ะพันสอง พันสองกว่าเดือนนี้ขึ้นมาสองพันสองกว่าขึ้นมาเท่าตัว แล้วมีแต่รายจ่ายรายรับไม่มี แล้วภาครัฐอ่ะจะช่วยอะไรบ้าง ช่วยมาสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์สองพันกว่าบาท ได้หกสิบเจ็ดบาทจุดเก้าสิบสองสตางค์ ผมถามว่าเงินแค่หกสิบกว่าบาทเนี่ยลูกผมกินวันนึงยังไม่พอเลย ก็จะช่วยจะไงก็ช่วย เออถ้าสามสิบสี่สิบหรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป ในเมื่อพวกเราก็ให้ความร่วมมือ ประชาชนให้ความร่วมมืออยู่แล้ว แต่ทีนี้ว่าภาครัฐน่ะ เอาให้มันจริงจังให้เป็นกิจจลักษณะว่าจะช่วยเท่าไหร่ เราเข้าใจว่าอากาศมันร้อนแอร์มันก็ต้องไอ้เครื่องไฟฟ้ามันก็ต้องทำงานมาก แต่ว่า ไอ้สามเปอร์เซ็นต์อย่าเอามาเอามาทำเลย อย่ามาลดเลย ลดสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป
ขณะที่นักแสดงหนุ่มอย่างคุณมิกบรมวุฒิหิรัญยัติตินะคะก็บอกว่าตนเองเจอบิลค่าไฟเดือนนี้อึ้งเหมือนกันก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าคือขอสอบถามผู้รู้หน่อยนะครับงงกับค่าไฟฟ้าจริงๆครับบ้านชั้นเดียวขึ้นทีประมาณ หกพัน บาทเลยเหรอครับในรอบบิลนี้เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคำถาม question mark ออกมาซึ่งหลังจากโพสต์ข้อความนั้นออกไปนะคะก็มีเพื่อนดาราและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากว่าโดนเหมือนกันเลยแล้วก็สงสัยว่าทำไมค่าไฟมันถึงแพงขนาดนี้นะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยล่าสุดนะคะคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะก็ออกมาเปิดเผยหลังจากมีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อจะหารือเรื่องประเด็นเนี่ยค่าไฟมันแพงแล้วกระทบประชาชนก็บอกว่าที่ประชุมมีมติว่าพรุ่งนี้ประชุมครม.นะจะเสนอมาตรการลดภาระค่าไฟฟ้าให้กับภาคครัวเรือนในเดือนมีนาคมเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวจะให้ที่ประชุมครม.เคาะพรุ่งนี้นะคะส่วนแรกก็คือจะไปขยายมาตรการใช้ไฟฟรีให้กับครัวเรือนขนาดเล็กที่ติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าไม่เกิน ห้า แอมป์ให้ใช้ไฟฟรีเพิ่มขึ้นไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนจากเดิมให้ไว้ที่ เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนส่วนครัวเรือนไหนที่ติดตั้งมิเตอร์ขนาดเกินกว่า ห้า แอมป์เนี่ยจะให้ใช้ไฟฟรีในส่วนที่เกินกว่าที่ใช้ในเดือนกุมภาพันธ์แต่ต้องไม่เกิน แปดร้อย หน่วย ความหมายก็คือว่าสมมติว่าเดือนกุมภาพันธ์คุณใช้เท่าไหร่เนี่ยถ้าเดือนมีนาคมที่ผ่านมารวมถึงเดือนถัดๆไปเนี่ยก็จะให้ใช้ไฟฟรีในจำนวนที่คุณเคยใช้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแต่ว่าต้องมีข้อแม้ไม่เกิน แปดร้อย หน่วย ทีนี้ส่วนที่เกิน แปดร้อย หน่วยจะคิดยังไงเขาบอกว่าเขาจะคิดลดลงให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าหากเกินกว่า สามพัน หน่วยก็จะคิดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยหน่วยที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยจากการคิดส่วนลดแล้วเอามาคำนวณค่าไฟฟ้าตามปกติ นี่ก็เป็นข้อเสนอจากทางกระทรวงพลังงานนะคะเดี๋ยวรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติถ้ากรณีที่บางคนบิลออกมาแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้ส่วนลดจะทำยังไงก็บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไปลดต่อให้ในรอบบิลถัดไปนะคะ ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยเรามาลงลึกกันหน่อยว่าในบิลค่าไฟเรามันบอกอะไรบ้างแล้วส่วนประกอบของค่าไฟที่เก็บกันในแต่ละเดือนเนี่ยมันมาจากส่วนไหนทำไมมันแพงมากกว่าปกติเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะปกติแล้วบิลค่าไฟหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฝั่งใกล้ดิฉันเนี่ยเป็นการไฟฟ้านครหลวงสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่บ้านอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะถัดไปเนี่ยเป็นบิลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดหน้าตาบิลก็จะประมาณนี้ทีนี้ในบิลสองแบบเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบเหมือนกันนะคะไปดูส่วนแรกกันก่อนในบิลเนี่ยอ่ะถัดไปนะคะคุณผู้ชมดูครึ่งบนเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเรื่องของผู้ใช้งานข้อมูลทั่วไปนะคะก็จะมีว่าผู้ใช้ไฟฟ้าชื่ออะไรนะคะรหัสเครื่องวัดเลขที่ใบแจ้งหนี้วันที่จดเลข อาร์ และจำนวนหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้ในแต่ละเดือนถัดมาดูส่วนที่สองกันบ้าง ถัดมานะคะส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นรายละเอียดค่าไฟฟ้านะคะก็จะอยู่บล็อกลงมาเนี่ยถัดไปเขาจะมีส่วนประกอบเลยว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างส่วนที่หนึ่งเนี่ยส่วนที่สองเนี่ยย่อยๆลงมานะคะก็จะประกอบไปด้วยค่าพลังงานไฟฟ้าค่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อยนะคะซึ่งส่วนนี้ประกอบไปด้วยต้นทุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้าระบบส่งไฟนะคะระบบจำหน่ายไฟค่าใช้จ่ายในการผลิตไฟฟ้านี่จะเป็นส่วนแรกถัดมาเลยคือค่าบริการรายเดือนไม่ใช้ไฟเลยก็ต้องเสียเสียคงที่เท่ากันทุกเดือนนะคะก็คือเป็นต้นทุนของผู้ที่เขา จ่ายไฟมาให้เรานั่นเองก็จะมีสี่กิจกรรมนะคะก็คือการจดหน่วยไฟฟ้าการพิมพ์ใบเสร็จส่งมาบอกเราว่าเราใช้เท่าไหร่การบริการรับชำระเงินทั้งหลายนะคะแล้วก็การดูแลและการให้ข้อมูลแบบพวก call center อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนค่าบริการรายเดือนที่เราต้องจ่ายเท่าเดิมทุกเดือนนะคะถัดมาอีกมาดูส่วนที่สาม ส่วนที่สามเนี่ยคือค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที นะคะส่วนนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆสี่เดือนและบางทีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะค่า เอฟ ที คืออะไรก็คือต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงจากค่าไฟฟ้าฐานนะคะซึ่งค่า เอฟ ที เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ว่าสมมติบางทีเนี่ยเราเห็นนโยบายภาครัฐบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนก็จะไปลดค่า เอฟ ที ช่วยไอ้ค่า เอฟ ที เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นตัวคูณที่เอาไปคูณกับหน่วยไฟฟ้าที่เราใช้ใช้เท่าไหร่ก็คูณค่า เอฟ ที นี้เข้าไปถัดมาอีกนะคะส่วนที่สี่ส่วนที่สี่ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะเพราะว่าไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นสินค้าและบริการเพราะฉะนั้นไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องเก็บส่วนนี้เพื่อจะส่งให้กับสรรพากรนะคะเลยมีการเก็บ แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นประชาชนต้องชำระตามกฎหมายถัดมาอีกค่ะส่วนที่ห้าอันนี้เพิ่มมาเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ก็คือส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ประชาชนช่วยกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยก็ลดให้สมมติว่าค่าไฟร้อยหนึ่งเนี่ยก็ลดไป สาม บาท ค่าไฟพันหนึ่งก็ลดไป สามสิบ บาทเนี่ยนะคะ เนี่ยมติตรงนี้เนี่ยครม.ให้ลดให้ สาม เดือนในรอบบินเดือนเมษายนนะคะเดือนพฤษภาคมรวมถึงเดือนมิถุนายนนะคะอ่ะถัดมาอีกค่ะ ทีนี้มันก็มีประเด็นร้องเรียนบอกว่าเฮ้ยทำไมปริ้นใบเสร็จออกมาบ้านบางหลังเขามี สามเปอร์เซ็นต์ ระบุไว้ในใบเสร็จเลยว่าลดให้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีส่วนลดบอกไว้เลยแต่บ้านบางหลังบอกฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ส่วนลดทั้งที่รัฐบาลออกมาบอกแล้วว่า สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันมีคำอธิบายอยู่เดี๋ยวมาดูหน้าถัดไปนะคะ ทางโฆษกการไฟฟ้านครหลวงก็ออกมาชี้แจงเหตุผลที่ค่าไฟฟ้าทำไมแพงขึ้นท่านก็บอกว่าโดยปกติลูปของทุกปีเนี่ยหน้าร้อนจุดพีคมันจะอยู่ที่เดือนเมษายนกับเดือนพฤษภาคมจะมีการใช้ไฟฟ้ามากกว่าปกติ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนี้เป็นปกติทุกปีเป็นนะคะแล้วพอมันร้อนขึ้นเนี่ยเกิดอะไรเครื่องปรับอากาศตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับการปรับอุณหภูมิเนี่ยมันทำงานหนักขึ้นก็คือคอมเพรสเซอร์คุณผู้ชมสังเกตว่าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยคืออุณหภูมิข้างนอกเนี่ยมันร้อนมากใช่ไหมมันอาจจะสมมติว่าสักสามสิบห้าแล้วกันแล้วเราอยากจะแอร์เย็นประมาณยี่สิบองศาเนี่ยเราก็จะต้องสู้กับความร้อนข้างนอกเพราะฉะนั้นคอมเพรสเซอร์ที่อยู่นอกบ้านมันทำงานหนักก็เลยเป็นเหตุผลว่าพอมันทำงานหนักค่าไฟก็เลยขึ้นตามไปด้วยนั่นเองอ่ะถัดมาอีกค่ะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากเพจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาอธิบายแบบเห็นภาพชัดมากเลยเขาบอกว่าถ้ามองไม่เห็นภาพคิดแบบนี้เหมือนกับว่าเราเดินเนี่ยเราเดินระยะทางหนึ่งกิโลเมตรเหมือนกันแต่ว่าเราเดินในจังหวะที่มันร้อนไม่เท่ากันตอนเราเดินอากาศประมาณยี่สิบห้าองศาเนี่ยชิวๆเดินสักกิโลเมตรหนึ่งจิบน้ำก็เต็มที่หนึ่งขวดแต่ถ้าเราไปเดินท่ามกลางอุณหภูมิร้อนแรงแบบสามสิบห้าองศาในระยะทางเดียวกันเนี่ยต้องเบิ้ลกินน้ำไปสองขวดนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยคอมเพรสเซอร์แอร์มันถึงทำงานหนักขึ้นท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้นะคะเอาล่ะแล้วก็มีสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นตู้เย็นแอร์ใช้งานเหมือนเดิมแต่ตัวเครื่องมันทำงานหนักขึ้นพอมันทำงานหนักขึ้นมันก็ใช้ไฟมากขึ้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราบอกว่าปกติราคาเท่านี้ทำไมเดือนล่าสุดมันแพงขึ้นนี่จึงเป็นเหตุผลนะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเพื่อความชัดเจนมากขึ้นนะคะเราจะไปพูดคุยเพิ่มเติมกับทางโฆษกการไฟฟ้านครหลวงนะคะคุณจาตุรงค์สุริยาศศินผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณจาตุรงค์คะ
สวัสดีครับ คุณตะวันรุ่งครับ
ค่ะอยากให้ย้ำกันอีกชัดๆสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะเราไม่มีการไปลักใช้ไฟไปปรับอะไรแล้วมันพอมันแพงขึ้นอย่างที่เราเข้าใจเนี่ยตกลงแล้วเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับตัวที่ เป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับที่กินไฟมากที่สุดในในเวลานี้นะครับก็คือเครื่องปรับอากาศนะครับหลายๆบ้านนะครับมีเครื่องปรับอากาศหลายเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องปรับอากาศที่ทำงานในช่วงฤดูร้อนเนี่ยกินไฟมากกว่าการทำงานในช่วงฤดูอื่นๆครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย คือส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายคนก็บ่นมานะคะ ท่าน ท่านโฆษกคะว่า เอ๊ะ มันเหมือนมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลย ตรงนี้พอจะมีอะไรเยียวยาได้บ้างไหมคะ
ครับก็คงจะรอดูมติครม.ในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะ
ค่ะ
มีบวกเพิ่มเติมในเรื่องมาตรการหกมาตรการที่ทางการไฟฟ้าได้รับนโยบายจากรัฐบาลมานะครับ
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆแล้วต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าดูเหมือนน้อยนะครับแต่ถ้าดูเฉพาะในของการไฟฟ้านครหลวงนะครับลูกค้าสามล้านเก้าแสนรายเนี่ยเป็นเงินถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ในภาคของครัวเรือนเนี่ยถ้า สามเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูว่าเป็นเงินที่น้อยมากนะครับตรงนี้ก็ก็เข้าใจนะครับก็อาจจะรอดูมาตรการของที่จะประกาศเร็วๆนี้ถ้าถ้าเกิดผ่านคณะรัฐมนตรีก็คงจะจะได้ขยายตัวเลขตรงนี้ได้เยอะเลยครับ
อืม ค่ะ ท่านโฆษกคะ สืบเนื่องจากมันมีเสียงบ่นออกมาว่า เอ๊ะ ทำไมใบเสร็จงวดล่าสุดเนี่ย บางบ้านเขาได้รับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่บางบ้านยังไม่ได้รับเลย ตรงนี้มันติดขัดอะไรคะ
ต้องอย่างนี้นะครับสำหรับการลด สามเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ เราเริ่มลดตั้งแต่รอบบิลค่าไฟ เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับเมษาพฤษภาและมิถุนายนคำว่ารอบบิลเดือนเมษาเนี่ยต้องเริ่มจากการจดหน่วยตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนครับ
อืม โอ้ งั้นใครที่ ที่บอกว่าใบเสร็จส่วนลดมาแล้วก็ไม่ใช่ส่วนลดอันเดียวกันนี้ถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับที่ที่ยังไม่ได้เนี่ยคือรอบบิลของเดือนมีนาคมครับเดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวเดือนหน้าท่านก็ได้ลดครับ
ค่ะ ทีนี้มีเสียงจากทางในส่วนของผู้ที่เขาเช่าคอนโดอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะได้รับส่วนลดหรือไม่บางทีมันก็อยู่ที่คนที่เขาเช่าด้วยเหมือนกัน ตรงนี้เราจะมีการไปเหมือนกับว่าไปขอความร่วมมือหรือว่าทำให้ผู้เช่าเนี่ยได้รับสิทธิ์ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็คนที่เช่าเนี่ยคงต้องพูดคุยกับเจ้าของคอนโดแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้รับ มาตรการการช่วยเหลือหลายๆส่วนด้วยกันนะครับยกตัวอย่างการขยายระยะเวลาการชำระค่าไฟหกเดือนของ
ค่ะ
ของกิจการประเภทห้าโรงแรมนะครับอพาร์ตเมนต์นะครับหอพักต่างๆเนี่ยได้อานิสงส์ตรงนี้โดยทั่วหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เช่า นะครับในอพาร์ตเมนต์นะฮะในหอพักต่างๆเนี่ยก็น่าจะคุยกับเจ้าของให้ยืดหยุ่นในการผ่อนชำระเช่นเดียวกับที่การไฟฟ้าได้ได้ให้ได้ให้สิทธิ์ตรงนี้ไปครับ
ค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะมีทัศนะจากทางคุณคำนูนสิทธิสมาน สว ได้โพสต์ Facebook นะคะ บอกว่าด้วยความที่ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ปกติ อยากจะให้พิจารณาในเรื่องของการคิดอัตราค่าไฟแบบอัตราก้าวหน้าค่ะ ว่ามันอาจจะปรับได้ไหมในช่วงสถานการณ์พิเศษแบบนี้ เพราะว่าหลายคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยยังไงก็ใช้ไฟเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เข้าใจครับในเรื่องของอัตราค่าไฟฟ้าแบบก้าวหน้าเนี่ยจริงๆมันมีมา นานมากแล้วนะครับแต่ผู้ใช้ไฟมักจะไม่ได้ค่อยให้ให้ความสนใจในเรื่องของอัตราก้าวหน้าตรงนี้นะพอช่วงของค่าไฟแพงนะครับเรามาดูเรื่องค่าไฟอัตราก้าวหน้าจะเห็นได้ชัดเลยว่ายิ่งใช้ไฟมากหน่วยขึ้นค่าไฟยิ่งแพงขึ้นนะครับคราวนี้ที่ท่านสวบอกว่าน่าจะมีมาตรการพิเศษในเรื่องของการยกเว้น การคิดอัตราก้าวหน้าต่างๆเหล่านี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ากฟน.การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดอัตราค่าไฟนะครับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับหรือกกพเนี่ยซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพลังงานนะครับก็เป็นผู้กำหนดนโยบายอัตราค่าไฟ
อืม ค่ะ อื
การไฟฟ้านครหลวงเป็นเพียงหน่วยงานปลายทางนะครับที่นำอัตราค่าไฟมาใช้งานครับ
ม ค่ะ อ๋อ จึงเป็นเหตุผลว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่นโยบายของกระทรวงพลังงานว่าจะว่ามาอย่างไร
ใช่ครับ
อืม อย่างเรื่องค่า เอฟ ที อย่างเงี้ยคะ เรา เรามีส่วน เอ่อ ก็ ก็ต้องรอกระทรวงพลังงานเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ถ้าจะบอกว่าไม่งดค่า เอฟ ที ไปก่อนช่วงนี้ค่ะ
โดยปกติค่า เอฟ ที จะประกาศล่วงหน้าทุกๆสี่เดือนนะครับเดือนมกราถึงเดือนเมษายนประกาศไปแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วลบ
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ สตางค์ต่อหน่วย ค่า เอฟ ที เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมก็ประกาศไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคมลบ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ สตางค์ต่อหน่วยเช่นกันเพราะนั้นถ้า เว้น หรือประกาศยกเลิกนะฮะก็จะต้องเป็นค่า เอฟ ที ในงวดงวดเดือนกันยายนนะครับก็คือตั้งแต่เดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาต้องเป็นรอบถัดไปครับ
อืม ก็คือดูแล้วแนวโน้มน่าจะอยู่ที่รัฐบาลเป็นหลักถูกไหมคะ ว่าจะพิจารณาปรับแก้ไขอย่างไร
ใช่ครับตรงนี้เป็นอำนาจของกกพครับที่เป็นผู้ดูแลในเรื่องค่า เอฟ ที ด้วยครับ
อืม ค่ะ ทีนี้มีล่าสุดเนี่ยทางคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยที่ออกมาบอกว่าต้องไปร้องเรียนแล้วแหละ เพราะรู้สึกว่าแบบนี้มันไม่เป็นธรรม เรากังวลในส่วนนี้ไหมคะ
เอ่อความไม่เป็นธรรมในเรื่องของอัตราค่าไฟเหรอครับหรือหรือเรื่องไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องของอัตราค่าไฟที่คิดแบบก้าวหน้าเนี่ยค่ะ
คือคือคือต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าพื้นฐานในการคิดอัตราค่าไฟแบบก้าวหน้านะครับเป็นเรื่องของนโยบายโครงสร้างค่าไฟที่ที่ต้องการที่จะเป็นในเชิงอนุรักษ์พลังงานนะครับก็แปลว่าหากใช้ไฟมากขึ้นจะต้องเสียค่าไฟในอัตราที่สูงขึ้นเป็นการพยายามที่จะบีบให้การใช้ไฟเนี่ยน้อยลงนะนี่คือโครงสร้างของอัตราค่าไฟที่เขาออกแบบมาครับ
ค่ะ เอาละวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นนะคะ วันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะคะ คุณจาตุรงค์คะ ขอบคุณที่สละเวลามานะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นเป็นเสียงจากทางโฆษกของการไฟฟ้ นครหลวงนะคะ คุณจาตุรงค์สุริยาศศิน เบื้องต้นที่เคลียร์เลยนะคะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของคนที่บอกว่าได้ส่วนลดแล้วเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะคนละส่วนของนโยบายรัฐบาล เพราะว่างวดที่มีผลเนี่ยก็คือเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายน สาม เดือนนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวรอติดตามมติครม.พรุ่งนี้ ในเรื่องของการใช้ไฟฟรี หรือว่าลดให้ในส่วนของครัวเรือนที่ใหญ่หน่อยเนี่ยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามในนิวข่าวค่ำพรุ่งนี้ค่ะคุณเทคค่ะ
ส่วนคนที่อยู่หอพักนะครับยังคงต้องไปอ้อนวอนให้กับเจ้าของหอลดให้เองนะฮะก็บางหอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจ้าของหออาจจะเคี่ยวหน่อยนะครับอาจจะคุยกันยากอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทางภาครัฐจะไปกำกับได้ยังไงบ้างนะครับขอบคุณคุณนุ่นมากครับ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ